For the ticket gates. Please mind the gap between the train and the platform edge. Please remember to take all your personal belongings when you leave the train. Thank you for travelling with South Western Railway. If you see something
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะแชมก็นั่งรถไฟจากคิงสตันนะคะ สุดสายไปลงที่สถานี Waterloo Station นะเพื่อนๆค่ะสาเหตุที่เข้ามาในใจกลางลอนดอนในวันนี้เนี่ยเพื่อต้องการที่จะซื้อขนมนะเพราะมี feel ว่าอยากที่จะกินขนมไชน่าทาวน์เป็นอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะร้านโปรดร้านประจำที่เราชอบมาซื้อเวลาเราเข้าในใจกลางลอนดอนเนี่ยนะก็จะอยู่ที่ไชน่าทาวน์เขาจะมีมากมายหลากหลายร้านด้วยกันที่เป็นร้านโปรดของแชมนะคะ ร้านแรกเลยนี่ อันนี้เป็นร้านที่เพิ่งเปิดมาไม่นานนี้นะคะ เรามาอุดหนุนตั้งแต่ช่วงแรก ๆ ที่เขาเปิดแล้วอร่อยเลยติดใจ แต่อันนี้ก็คือร้านประจำที่มาทุกครั้งนะคะ อันนี้ก็โอเคอร่อยเลยนะ ก็อยู่ใกล้ๆกันเพื่อนๆนี่นี่ให้ดูมีเค้กลาบูบงลาบูบูด้วยแต่ของเขาก็คือ ไอ้พวกขนมปังไส้หมูยงหมูหยองแบบ feel แบบไทยเลยจ้าเธอจ๋าพวกเบเกอรี่อย่างเนี้ย เพราะว่าเรากินเบเกอรี่แบบฝรั่ง
เราได้ขนมมาแล้วนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อขนมต่อ
เยอะแล้วเราก็ มี feel อยากกินเบเกอรี่แบบไทยก็ต้องมาที่ไชน่าทาวน์เพราะว่ามันเป็นแบบว่าจีนจีนแล้วอร่อยฟินมาก แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเธอก่อนกลับจัดสักหนึ่งแมตช์ร้านนี้ค่ะนะคะ นี่นี่อันนี้อร่อยมากเธอร้านนี้นี่ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ร้านนี้เขาทำใหม่ทำสดตลอด แล้วที่สำคัญ สามีฉันชอบกินมากนะคะ เชฟทอมชอบแล้วอร่อย เขาทำแบบว่าข้างในเนี่ยมันเป็นนมมันเป็นครีมที่แบบว่า โอ๊ยมันหอมมันบรรยายไม่ถูกกินเข้าไปกัดเราละมุนลิ้นเลยนะไออีตัวนี้เป็นตัวเล็กๆอีตัวชีสอันนี้ไม่อร่อยนะ แล้วแต่คนชอบนะไอ้มัทฉะนี่ก็อร่อยค่ะ เราซื้อมาหลายรอบแล้วแต่เราไม่เคยมานั่งรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน วันนี้ก็เลยเออ พาเพื่อนๆมาด้วยกันได้ก็เลยมีโอกาสถ่ายให้เพื่อนๆได้ดู เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับไทยแล้ว แล้วก็ขอจัดสักหนึ่งแมตช์นะคะ แต่ที่ไทยก็มีขนมเยอะ อันนี้อะไรออก crispy มัทฉะอร่อยค่ะนี้นะ ข้างในมันเป็นนมเพื่อนๆมันมันมันเป็นครีมอะครีมแบบว่าบอกไม่ถูกมันหวานละมุนแล้วมันไม่ได้หวานรุนแรงอะเธอ อันนี้ก็เป็นเออเหมือนปูฝอยอะนะคะหมูปูหยองประมาณนั้นอะเออ มันมีมากมายหลากหลายปลาหยองก็มีแล้วก็คุกคุกคุกก็เธอ อันนี้เป็น cod cod ก็คือปลาอันนี้ก็เป็นหน้า seaweed นะคะ แล้ว ไส้เนี่ยนะมันโอ้ยมันมันบอกไม่ถูกมันละมุนลิ้น texture มันคือมันได้มัน มันอร่อย ทาสไข่เขาก็มีนะคะ คือไชน่าทาวน์เนี่ยต้องยกให้เลยว่าขนมที่เนี่ยอร่อยมากเพื่อนๆแล้วเชฟทอมชอบกินมากเธอจ๋าฉันซื้อแต่ละทีฉันเข้าลอนดอนเดี๋ยวฉันจัดเต็มแล้วใส่ไว้ในตู้เย็นทีสามีฉันก็กินหมดเกลี้ยงเลยนะ ก็เลยต้องเข้าไชน่าทาวน์มานะ สักหน่อยจัดสักหนึ่งแมตช์ก่อนกลับไทยอันนี้ นะ ราคาก็ค่อนข้างโอเคเพื่อนๆ เพราะว่าเขาทำใหม่ทำสดอยู่ตลอดนะคะ ก็ตามแต่เลยค่ะ เขาชั่งเป็น ถ้าถ้าอย่างเป็นกล่องเนี่ยก็คือราคาตามที่เขาเขียน แต่ถ้าตักไอ้ตรงนั้นเขาชั่งเป็นน้ำหนักนะคะเพื่อนๆ อืม อะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวฉันก็เลยเดินลัดเลาะมาเจอตรงนี้นี่มีเขาประท้วงประท้วงอะไรกันอีกนะคะ การมงการเมืองนะ เออปาเลสไตน์นะคะ แล้วก็ เดินเดินเดินลัดเลาะนะคะ เก็บบรรยากาศลอนดอนก่อน เพราะนานๆจะเข้าลอนดอนสักที เดี๋ยวก็กลับไทยแล้วเธอนะอะดูบรรยากาศลอนดอน แล้วก็กลับกันไปที่สถานี Waterloo Station ต่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะรอรถกลับคิงสตันที่เดิมนะจ๊ะเดี๋ยวกลับบ้านไปเนี่ยเราจะไปกรอกไอ้ข้อมูลออนไลน์นะคะไอ้ตมนะ Thailand Digital Arrival Card กันค่ะไปกลับบ้าน
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวกลับไทยแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็กำลังจะกรอกนะคะ ข้อมูลนะคะ Thailand Digital Arrival Card นะคะออนไลน์ ซึ่ง เป็นกฎใหม่นะคะของตมที่ได้ทำออกมานะ แต่ถ้าใครทราบแล้วก็ไม่เป็นไร เพราะว่าแชมป์ก็ไม่ได้กลับไปเอ่อในช่วงตอนที่เขาเปลี่ยนนะคะ เพื่อนๆก็เลย ก็เลยเออมานั่งไล่ดูว่าเฮ้ยเราเราเราจะต้องลงทะเบียนอะไรยังไงนะคะ เขาบอกว่าต้องทำล่วงหน้าอย่างน้อย สาม วันก่อนออกเดินทาง แม้ว่าไม่ต้องกรอกตมใบ แบบที่ หก แบบกระดาษแล้วก็ตาม อย่างไรก็ตามหากไม่ได้กรอกล่วงหน้าสามารถกรอกที่สนามบินได้เมื่อเดินทางไปถึงประเทศไทย แต่เขาแนะนำว่าให้กรอกออนไลน์เพื่อนๆก็เข้าไปในเว็บไซต์นี้เธอแล้วพอตอนแรกที่เราเราเราก็กำลังจะทำให้ทั้งสามีแล้วก็ทั้งพ่อสามีล่วงหน้านะคะ ฉันก็เลยไปเห็นว่าเฮ้ย เว็บเว็บที่มันเด้งขึ้นมาน่ะเธอมันเป็นเว็บที่แบบว่าจะต้องจ่ายตังค์อ่ะเรารู้ทันทีเฮ้ยมันต้องจ่ายด้วยหรอมันเป็นแค่เออ ข้อมูลที่เราต้องให้กับตมน่ะ ฉันก็เลยไปฉันฉันก็เลยนะ ตังหงิดตังหวงใจก็เลยอ๋อมันไม่ใช่เว็บไซต์ของ Official ตมไทยแน่เลย มันเป็นพวก third party อะนะคะเพื่อนๆแล้วฉันก็เลยกรอกข้อมูลมั่วๆลงไปเธอดูมันชาร์จสิ มันชาร์จ ยี่สิบ ดอลลาร์ ห้าสิบ ดอลลาร์ ใครเธอ ถ้าใครถ้าไม่ได้รู้เว็บนะ ถ้าแบบว่ารีบๆอะไรอย่างเนี้ย ไม่ได้ค่อยสังเกตอะไรอย่างเนี้ยเธอ เธอมานั่งจ่ายบ้าบออย่างนี้เลยนะ พวก third party พวก พวกบริษัทที่หากินอย่างเงี้ย จริงๆแล้วอะต้องดูว่ามันเป็นเว็บไซต์ของ immigration นะคะ go th นะ นะ tdac immigration go th นะคะ ก็จะมาถึงข้อมูลตรงนี้นะคะ เป็นเอ่อ arrival card นะคะ แต่ถ้าใครใครไม่ได้กรอกก็ไปกรอกที่สนามบินได้เธอ แต่แต่เนื่องด้วยว่าถ้าเราอยากให้อะไรมันรวดเร็วเราก็ทำไปเลยนะคะ ฉันก็เลยต้องมานั่งทำนะ ให้สามีก็ตื่นเต้นค่ะนะคะ ก็แพ็คของแพ็คของแล้วเรียบร้อยก็คือไม่ได้เอาอะไรไปเยอะเลยเพื่อนๆ เอาไปแค่กระเป๋าเล็กๆ คือ คือถ้าเป็นแต่ก่อนนะเธอ ฉัน ฉันแบก ฉันอะไรของฟงของฝาก เดี๋ยวนี้คือไม่ละ แล้วช่วงด้วยแบบแบบแบบว่าไม่รู้ว่าจะเศรษฐกิจอังกฤษมันฝืดเคืองอะนะ ก็ไม่ได้อยากจะแบกอะไรไปเยอะนะคะ มันก็ไม่ได้ feel เหมือนเหมือนก่อนอะ ซื้อเสื้อไปให้แม่นะคะนิดนึง แล้วก็น้ำหอมให้น้องขวดหนึ่งแค่นั้น แล้วที่เหลือแล้วก็นั่นแหละ เสื้อผ้าเรานิดหน่อย แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ไปซื้อที่ไทย ใส่เสื้อยืดไม่กี่ตัวนะเธอ ฉันใส่ง่ายๆนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะกรอกข้อมูลก่อน <laughs> ข้อมูลให้สามีนะคะ แล้วก็ข้อมูลของฉันเอง แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโทรไปหาหาพ่อสามีด้วย โทรมันตื่นเต้นมาก จะได้ไปไทยแล้วฉันก็เลยบอกให้ให้เชฟทอมฟัง เพราะว่าปีที่แล้วที่เราไปกันนะคะ ไปด้วยกันสองคนอ่ะ ก็คือ เออมันยังมันยังไม่ได้เปิดใช้ตรงตรงที่มันเป็น terminal ใหม่นะคะ ของของของสนามบินนะ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยก็คือเขาขยายสนามบินออกไปนะคะ แต่ถ้าใครกลับไทยบ่อยอ่ะ คงรู้อยู่แล้วแต่สามีฉันก็กลับไปครั้งที่แล้วก็โอ้โหปีหนึ่งแล้วเธอปีกว่าแล้ว นะคะ นะ แล้วแล้ว เออเดี๋ยวขอข้อมูลก่อน จะเมาให้ฟัง ไม่ใช่แค่แชมป์กลับไทยแชมป์เพิ่งรู้ที่หลังว่าหลานแชมป์เนี่ย นะ ลูกลูกหลานของสามีเก่าแชมป์สามีคนแรกเลยนะคะ ก็ยี่สิบกว่าๆแล้วเนี่ยเขาก็ไปเที่ยวไทยกันเหมือนกันเธอ ช่วงนี้ฝรั่งอังกฤษไปเที่ยวไทยเยอะนะจ๊ะ เพราะว่ามันเริ่มหนาวแล้ว อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกรอกข้อมูลก่อนนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเมาท์มอยกันเธอ
เธอฉันกลับมาบ้านแล้วดูลูกฉันสิ เอาคนใหญ่เลย ไปนอนไป นอน ไปนอนไป